สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิธีการซื้อกองทุนผ่านทางแอป FINNOMENA ซึ่งผมจะมีแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ คือการซื้อตามโมเดลพอร์ตที่เป็นโมเดลสำเร็จรูปของ FINNOMENA และการซื้อด้วยตัวเราเองแบบ ดี ไอ วาย นะครับ เริ่มต้นจากการเปิดแอป FINNOMENA ขึ้นมา แตะไปที่ปุ่มพอร์ตด้านล่างนะครับ เป็นเมนูที่สอง เลือกเข้าไปในแผนการลงทุนที่เราต้องการลงทุน จากตัวอย่างนี้ผมจะใช้แผน Gold Level เจ็ด นะครับ กดเข้าไปในพอร์ตเลย กดที่ปุ่มซื้อขายสับเปลี่ยน เลือกลงทุนตามแผน จากนั้นแอปจะมีการแจ้งว่าจะซื้อกองทุนอะไรบ้างนะครับ ในสัดส่วนจำนวนเท่าไหร่นะครับ ใส่จำนวนเงินที่เราจะซื้อนะครับ ขั้นต่ำก็เป็นไปตามโมเดลของพอร์ตนั้นๆนะครับ โดยอย่างนี้ผมจะใส่ให้ดู ห้าพัน นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดไปที่เพิ่มลงในรายการคำสั่ง แอปจะมีการใส่กองทุนที่จะต้องซื้อตามโมเดลพอร์ตให้เองโดยอัตโนมัติ และใส่จำนวนเงินให้โดยอัตโนมัติด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกเราก็ไม่ต้องมานั่งคำนวณด้วยนะครับ และสามารถใช้ได้ทุกๆครั้งนะครับ กดไปที่ปุ่มยืนยันทำรายการ จากนั้นนะครับติ๊กยอมรับในเงื่อนไขแล้วก็รับทราบนะครับ ตามหนังสือชี้ชวนนะครับ จากนั้นกดส่งรายการคำสั่ง ใส่พินเพื่อยืนยันการทำรายการ เมื่อมาที่หน้านี้นะครับ เห็นคำว่าส่งคำสั่งสำเร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับไปที่หน้าแผน เราจะเห็นมีคำสั่งนะครับที่รอซื้ออยู่นะครับ ตามด้านล่างแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีการซื้อแบบ ดี ไอ วาย นะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะซื้อให้ดูในแผน Tax Saving นะครับ กดเข้ามาในแผน Tax Saving นะครับ กดที่ปุ่มซื้อขายสับเปลี่ยนนะครับ กดปุ่มเพิ่มคำสั่ง กดไปที่คำว่าซื้อ เลือกกองทุนที่เราต้องการลงทุน ตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น K China rmf นะครับ กดเข้าไป เลื่อนลงมาด้านล่าง ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการซื้อนะครับ สมมติตัวอย่างนี้ หนึ่งพัน บาท เพิ่มลงในตะกร้า จากนั้นยืนยันการทำรายการ ติ๊กยอมรับและอ่านเงื่อนไขของหนังสือชี้ชวนของกองทุนนะครับ กดส่งรายการคำสั่ง จากนั้นใส่พินเพื่อยืนยันการทำรายการ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กลับไปที่หน้าแผนเราจะเห็นคำสั่งซื้อที่รอทำรายการอยู่ตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ลูกค้ากองทุนของผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ